ตอบคำถามแฟนๆ TikTok นะคะ อันนี้เป็นคำถามที่มาจากโพสต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของ narcissism นะคะ จำไม่ได้แล้วว่าวิดีโอไหนนะคะ แต่ว่าถามมาว่าในกรณีที่ต่อหน้านะคะ ใช้คำพูดเหมือนเข้าใจคนอื่น แต่การกระทำของตัวเขาจริงๆอ่ะไม่ได้เข้าใจคนอื่นเลย นอกจากตัวเขาเองนะคะ อันนี้ใช่ไหม <laughs> คือในคำถามคือใช่ไหม ใช่เป็น narcissist หรือเปล่านะคะ อย่างที่บอกอะค่ะ คือมันต้องดูหลายๆอย่างผสมกันเนาะ คือลักษณะของ narcissist ที่เขาระบุเอาไว้แล้วมี เก้า อย่างนะคะ แต่ในกรณีที่เราใช้ชีวิตสังคมทั่วไปอะแน่นอนแหละ เราไม่สามารถจะ ให้ใครไป diagnose ไปวินิจฉัยได้หรอกว่าตัวเองเป็น narcissist หรือเปล่า ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้แต่ ดูซิว่าเขามีลักษณะนะใน เก้า ข้อนี้ไหมมีอะไรบ้าง ไม่จำเป็นต้องมีครบ เก้า ข้อ ถูกไหมในเชิงของของทางการแพทย์เนี่ยแค่ ห้า ข้อเขาก็จัดว่าเป็น narcissist narcissistic personality disorder แล้วนะคะ แต่ทีเนี้ยถ้าเราตัดเรื่องของการวินิจฉัยทิ้งไปเลย เรามองแค่ตัวเราเรารู้เรื่องนี้ไปเพื่ออะไร ไม่ได้เพื่อจะไปวินิจฉัยใครว่าใครเป็นโรคอะไรถูกไหมคะ เรารู้เพื่อที่เราจะปกป้องตัวเองป้องกันตัวเองนะไม่เอาตัวเองไปตกอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ หรือถ้าเกิดว่าอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วจะได้รู้ว่าเรากำลังดีลกับอะไรอยู่ ไม่ว่าความสัมพันธ์แบบแฟน คู่รักคู่ชีวิต พ่อแม่ญาติ คนที่ทำงานนะคะ เราจะได้รู้ว่าโอเค ตอนนี้เราดีลกับคนที่มีจะเป็น narcissistic personality disorder หรือว่ามีแนวโน้มจะเป็น narcissism เนี่ยนะคะ จะมากจะน้อยอะไรไม่เป็นไรหรอกนะคะ เพราะว่าเราดูอาการละมันคือใช่แหละนะคะ เราก็ไม่ได้รู้เพื่อจะไปไปอะไรกับเขา แต่เรารู้เพื่อที่เราจะปกป้องตัวเอง แล้วรู้ว่าเราจะ handle จัดการกับคนแบบนี้ยังไงถูกไหมคะ ทีนี้เคยบอกไปแล้วนะคะว่าคนที่เป็นเอ่อ narcissistic เนี่ย narcissist เนี่ยนะคะ คือเขาจะเก่งในการแสดงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขารู้อยู่แล้วว่าการที่เขาจะเข้าหาคนแต่ละคนเขาต้องพูดยังไง เขาต้องแสดงตัวแบบไหน ถ้าเขารู้ว่าคนนี้ชอบคนที่มี เมตตาจิตใจดี เขาก็จะแสดงตัวให้ตัวเองมีเมตตาจิตใจดีได้นึกออกไหมคะ ถ้าเขารู้ว่าคนนี้ชอบคนแบบไหน เขาจะรู้ว่าเขาจะเข้าหาแบบไหนนะคะ เหมือนที่บอกว่าหนึ่งอย่างที่ narcissist จะทำคือ love bombing ไม่ใช่ทุกคนจะ love bombing ด้วยวิธีเดียวกัน ไม่ใช่ทุกคนจะแบบซื้อดอกไม้เออแบบใช้วิธีโปรยเสน่ห์แบบทุกคนเหมือนกันไม่ใช่ คือเขาจะต้องดูด้วยค่ะว่าคนคนนั้นน่ะชอบแบบไหนต้องการแบบไหน แล้วเขาก็จะสามารถทำตัวเองให้เป็นแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็เขาก็สามารถที่จะแสดงให้ตัวเองดูเป็นคนเห็นอกเห็นใจคนอื่น เมตตาอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ลองไปดู Madoff นะซีรีส์ใน Netflix อะค่ะ ที่เขาไปโหโกงเงินคนมาเป็นพันครอบครัวต้องพินาศเพราะเขาอะค่ะ เขาก็ไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ว่าตลอดชีวิตเขาเป็นคนทำบุญ ดูเป็นคนใจกว้าง บริจาคเงินเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็คือเขาทำเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้กับตัวเองนะคะ